สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลากลับมาเล่าหลังเกมนัดที่ 25 คู่วันอาทิตย์อีก 4 สนามนะครับซึ่งก็มีบิ๊กแมตช์อยู่ 2 ที่การเจอกันของ BG กับเชียงรายแล้วก็ที่แพทสเตเดียมท่าเรือพบกับ BU หรือว่า Bangkok United ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กันได้ในช่องทาง Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube ที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้เป็นช่องทางหลักอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์ใหม่แบบนี้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ทะยานขึ้นสู่ 110,000 คนแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะขยับไปเรื่อยๆโดยเฉพาะหลังจากนี้นะครับฟุตบอลก็คงจะเริ่มเข้มข้นขึ้นสำหรับโซนหนีตกชั้นส่วนโซนบนนะครับอันดับ 2 อันดับ 3 ก็คงต้องสู้กันต่อว่าใครจะได้พื้นที่ AFC Champions League ในรอบ Play-off แล้วก็อีกหนึ่งที่ไปอยู่ที่ FA Cup นะครับในนัดชิงชนะเลิศถ้าใครคว้าแชมป์ก็จะได้สิทธิ์ในรอบแบ่งกลุ่มอีก1ทีมฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันก่อนกับเกมคู่แรกที่แข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมาก็เป็นบิ๊กแมตช์ที่ลีโอสเตเดียมครับการเจอกันของ2ทีมนะครับที่เป็นแชมป์เก่ากับแชมป์ใหม่ครับแชมป์ใหม่ล่าสุดก็คือ BG ปทุมนะครับซึ่งการันตีแชมป์ไปแล้วในเกมกับสุโขทัยพบกับเชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วครับปัจจุบันเนี่ยก็รั้งอันดับ 6 ของตารางนะครับเจ้าถิ่น BG ไม่มีชื่อของธีรศิลป์แดงดาที่ยังบาดเจ็บอยู่แต่ก็มาให้กำลังใจเพื่อนนะครับเดินทางมาทุกเกมอยู่แล้ว11ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับ 3-5-2 BG ประทุมประตูเป็นฉัตรชัยบุตรพรหม3กองหลังนะครับมีอันเดสตูนเยสวิกเตอร์กาโดโซแล้วก็อิรฟานฟันดี้ยังคงเป็นชุดใหญ่ครับวิงแบ็กซ้ายสหรัฐปองสุวรรณวิงแบ็กขวาเป็นสันติภาพจันงอมแล้วก็3ตัวตรงกลางนะครับตัวรับเนี่ยใช้สารัตอยู่เย็นมิดฟิลด์คู่บนเป็นชาววัดวีรชาติกับสุมัญญาปุริสายแล้วก็หัวหอก2คนใช้บริการของเจนรบสำเภาดีกับมิสรุมารุโอกะส่วนทีมเยือนหมดสิทธิ์ใช้งานบิลโรซิมาหัวหอกตัวเก่งที่ติดโทษแบนส่วนสิงห์เชียงรายครับ 3-4-3 ประตูเป็นสรานนท์อนุอิน 3 กองหลังธนศักดิ์ศรีใสบรินเนอร์เอริเก้แล้วก็ชินภัทรลีออกวิงแบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยวิงแบ็กขวาวสันต์คมแสนแล้วก็คู่กลางนะครับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกับโชจีฮุนแล้วก็3ประสานแดนหน้าซ้ายเป็นศิวกรเตตระกูลขวาเป็นชัยวัฒน์บุราณและก็ศูนย์หน้าเป็นฟิลิเป้อโมริมคู่นี้ครับเป็น 0-0 ที่จังหวะเกมก็เล่นกันตามสปีดของตัวเองครับสู้กันที่การดักตัดบอลที่เจ้าบ้านเนี่ยทำได้ดีกว่าตัวเลขเนี่ย27-12 ครั้งแม้ว่าจะมีเสียงแฟนบอลเร่งเร้าแต่ว่านักเตะเกมรุกของทั้ง2ทีมดูแล้วสมาธิยังดีครับไม่หลงเสียงแฟนบอลพยายามจะเล่นเซตเกมเป็นทีมแต่ จะเผลอบ้างเนี่ยก็คือผู้เล่นเกมรับนี่แหละครับโดยเฉพาะของ BG ซึ่งเข้าใจว่าต้องการ entertain แฟนบอลและกำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจแต่ว่าบางจังหวะพยายามจะเล่นกับบอลด้วยตัวเองมากเกินไปแล้วไปเสียกลางทางคราวนี้ครับกลับตำแหน่งเกมรับไม่ทันก็ต้องโดนสวนตรงจุดนั้นครับที่ตัวเองนั้นหลุดตำแหน่งมาซึ่ง shape เกมรับมันก็เสียครับเชียงรายเองเนี่ยก็ฉวยโอกาสโจมตีจุดนี้แหละครับจนมีหวาดเสียวบ้างในมุมคนดูถือว่ากำไรครับเพราะว่าเกมมันก็มีความตื่นเต้นอยู่ถึงแม้ว่าแชมป์จะทราบไปแล้วว่าคือ BG แต่ยังไงเนี่ยนะครับผมก็เน้นย้ำเสมอว่าเกมที่เหลือของ BG ไม่ว่าคุณจะใส่ชุดหลักหรือว่าชุดสำรองมีการหมุนผู้เล่นยังไงก็ตามสถิติไร้พ่ายผมเชื่อว่าเขายังคงต้องการอยู่ลึกๆนะครับและยังไงก็ตาม BG เองอย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะคว้าแชมป์ไปแล้วคุณจะเล่นแบบไหนก็ตามเล่นเสมอก็ได้เพื่อไม่ให้ไร้พ่ายแต่คุณก็ต้องโฟกัสการเล่นเป็นทีมและเน้นให้มากกว่านี้ในจังหวะจบเพราะว่าโอกาสต้องใช้ไม่เปลืองที่ผมพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณมีงานใหญ่กว่านี้รออยู่ครับในศึก AFC Champions League ซึ่งสมาธิและความเขี้ยวในเกมระดับนั้นถือว่าสูงมากๆนะครับต้องเล่นให้เคยชินครับและก็ต้องพยายามปรับสปีดบอลโอกาสถ้าเกิดจะยิงน้อยกว่านี้แต่ถ้าเกิดบุกถึงทุกครั้งมันต้องคมกว่านี้ด้วยครับส่วนสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับฝ่ายจัดการแข่งขันหรือว่าบริษัทไทยลีกที่ให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการตั้งแถวเกียรติยศหรือว่า Guard of Honor ให้กับนักเตะ BG ปทุมนี่คือสิ่งที่แฟนลูกหนังทั่วโลกคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับแต่ว่าบอลไทยเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นตาคุ้นชินซึ่งถ้าเป็นบอลอังกฤษเนี่ยหากทีมไหนสามารถคว้าแชมป์ก่อนจบฤดูกาลได้ทีมคู่แข่งในเกมการแข่งขันนัดที่เหลือจะต้องยืนตั้งแถวแล้วก็ปรบมือให้กับผู้ชนะตอนเปิดตัวเป็นภาพที่เราเห็นกันชินตาฤดูกาลนี้ครับ 2020 ถึง 2021 ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เราจะเห็นภาพแบบนี้กลับมาหลังจากที่ BG ปทุมเนี่ยคว้าแชมป์มาครองได้ก่อนจะจบซีซั่นซึ่งถ้านับเกมกับเชียงรายเนี่ยก็เหลือ 6 เกมพอดีคราวนี้นะครับก่อนหน้านี้ไทยลีกมันก็มีการตั้งแถวแบบนี้มาแล้วนะครับสมัยที่ชลบุรีตั้งแถวให้กับบุรีรัมย์แบงคอกยูไนเต็ดก็เคยตั้งแถวให้กับบุรีรัมย์รวมไปถึงคู่แข่งตลอดกาลอย่างเมืองทองนี่แหละครับก็เคยให้เกียรติตั้งแถวปรบมือให้กับบุรีรัมย์ในปี 2011 หรือแม้แต่การท่าเรือก็ตั้งแถวให้กับเมืองทองในเกมที่สิงห์เจ้าท่าเนี่ยตกชั้นปี 2012 นี่คือภาพที่ประทับใจครับไม่มีอยู่ในกติกาหรือว่าระเบียบการแข่งขันแต่สปิริตมันอยู่ในหัวใจจริงๆซึ่งพอเชียงรายนำร่องแบบนี้เชื่อว่าทุกทีมที่ต้องดวลกับ BG ก็คงจะทำและถ้าเกิดว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมอบเป็นของที่ระลึกแสดงถึงความยินดีกับแชมป์เพื่อสร้างกิมมิคผมว่าก็น่าสนใจในเกมต่อไปนะครับส่วนเกมที่ทุ่งทะเลหลวงครับสุโขทัยอันดับ 13 เปิดบ้านเจอกับสมุทรปราการซิตี้อันดับ 5 ค้างคาวไฟเนี่ยสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับตอนนี้มีแต้มนำโซนตกชั้นคะแนนเดียวส่วนสมุทรปราการก็มีลุ้นพื้นที่ AFC Champions League ในปี 2022 ตัวจริงนะครับเจ้าบ้าน 3-4-3 ครับประตูเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือก3กองหลังโจชัวโกรเมนโยซังแฮแล้วก็นกุลกิจครุฑใหญ่วิงแบ็กซ้ายเป็นศาสนพงษ์วัฒยุชุติกุลแล้วก็วิงแบ็กขวาในศิลาศรีกำปังกองกลาง2คนนะครับเอกสิทธิ์ฉาบุตรจับคู่กับการพิชาชนะการีและ3ประสานแดนหน้าครับซ้ายเป็นอิฟซันเมโลขวาจอห์นบาโจและก็ตรงกลางเป็นจูเมียงโอส่วนประการ 4-4-2 ประตูเป็นปฏิวัติคำไหมคู่เซนเตอร์อาริสซาริโฟวิชจับคู่กับจักรพันธ์ไพรสุวรรณแบ็กซ้ายเออร์เนสโตภูมิภาครับแบ็กขวาเนี่ยเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์2กองกลางพีรดลฉ่ำรัศมีจับคู่กับยูโตโอโนะปีกซ้ายได้โตตีกลับมาแล้วนะครับปีกขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกรแล้วก็คู่หน้าบารอสทาเดลี่กับธีรพลเยาะเย้ยนี่คือชุดใหญ่ของเขี้ยวสมุทรเลยครับคู่นี้ก็ถือว่าสุดมันนะครับเพราะว่าแลกกันไปแลกกันมาเกมก็พลิกไปพลิกมาเหมือนกันสุดท้ายเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะครับที่พ่ายไป2-3 โดยทีมเยือนสมุทรปราการขึ้นนำครับนาที 19 1-0 เจริญศักดิ์วงกรเนี่ยครอสบอลเข้าไปให้กับบารอสทาเดลี่ครับโฉบขึ้นมาโมงประตูที่ 20 ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ก็นำดาวซันโวต่อไปส่วนครึ่งหลังเนี่ยเริ่มมา2นาทีเจ้าบ้านกลับมาเร็วครับจูเมงโอจ่ายให้กับศิลาศรีกำปังโอ้โหซัดลูกนี้สวยงามเลยครับยิงมั่นใจมากตีเสมอ1-1 ก่อนที่เขี้ยวสมุทรนั้นจะพลิกนำอีกครั้งหนึ่งครับ2-1 จากธีรพลเยาะเย้ยนาทีที่ 54 แต่สุโขทัยเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับตีเสมอ 2-2 จากจังหวะที่แนวรับของปราการมงสกัดกันไม่ดีและบอลไปเข้าทางอิฟซันเมโลก็สปีดเหนือกว่าทางอาริสครับควบเข้าไปซัดเลยจากนั้นนาที 87 2 ตัวสำรองของสมุทรปราการเนี่ยกลายเป็นทีเด็ดนะครับเพราะว่าอภิชัยมันอุตสาไหลบอลให้กับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ยิงประตูชัยครับเอาชนะไปได้3-2 ซึ่งเป็นสกอร์เดียวกันกับเลกแรกที่สมุทรปราการนั้นเอาชนะได้ครับก็เป็นเกมที่สุโขทัยนั้นจริงๆผมว่าเล่นดีนะครับแต่ปัญหาเดิมก็คือเสียประตูง่ายครับก็ถือว่าเซ้งแหละครับปัญหาเดิมๆที่แก้ไม่ตกยิ่งเสริมเนี่ยก็ยิ่งเละกว่าเลกแรกแล้วกลายเป็นว่าหากย้อนอดีตกลับไปได้เนี่ยไม่เสริมดีกว่าครับจริงๆนัดนี้เนี่ยขอเพียงแค่1แต้มยังพอใจชื้นบ้างมาโดนยิงในช่วงท้ายครับก็เหลือ0มันก็เจ็บปวดเกินและผมเชื่อว่าทางโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพก็เซ็งไม่น้อยกว่าแฟนบอลค้างคาวไฟครับตัวเองเนี่ยก็เจอทีมเก่าด้วยรู้สไตล์ผู้เล่นทีมเยือนเกือบทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้ทำได้เพียงแค่ร่วมใจกันอย่างเดียวยังมีแต้มให้เก็บอีกครับหาจุดเปลี่ยนให้เจอส่วนเกมหน้าไปเยือนบุรีรัมย์ก็วัดใจทางโค้ชอั๋นเลยนะครับจะจัดตัวสู้เลยไหมหรือว่าจะ rotation เหมือนกับเกมที่บุกแพ้ BG เพราะว่าไล่เรียงรายชื่อที่มีนักเตะกำลังจะติดโทษแบนในเพียบเลยนะครับหลังจากสะสมใบเหลืองหลายคนจอบาโจใน3ใบแล้วศิลาก็3ใบหมุนตัวให้ดีครับตัดสินใจให้ขาดส่วนตัวของอิชิเองก็ดูวันนี้หัวเสียกับผู้ตัดสินนะครับเพราะว่าก็โดนใบเหลืองไปด้วยแต่สุดท้ายก็กลับมาได้นะครับที่สำคัญเนี่ยบุกชนะแบบมีคลาสครับเกมนี้ได้ใช้ผู้เล่นชุดที่ full team ที่สุดของเลข2ก็ทำให้ยิ่งมั่นใจมากขึ้นและการขึ้นมาอยู่อันดับ4ได้มาถึงจุดนี้แน่นอนครับถือว่าน่าสนใจ จะมีใครพรากตำแหน่งนี้ได้ไหมเพราะว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างจะร้อนแรงเกินห้ามใจเหลือเกินส่วนสถิติที่น่าสนใจครับคือโอกาสยิงจริงๆเท่ากันนะครับคนละ10ครั้งสุโขทัยเนี่ยเข้ากรอบไป3เป็นประตู2ส่วนปราการเนี่ยเข้ากรอบไป5เป็นประตู3แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจ้าบ้านนั้นไม่มีแต้มคือการตัดบอลครับคือสุโขทัยเนี่ยตัดบอลได้ดีกว่านะครับแต่ไปไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายทั้งที่โอกาสดีกว่าทีมเยือนตัดได้20ต่อ12ครั้งถ้าเปลี่ยนเป็นประตูได้1หรือ2ลูกก็จบแล้วครับเกมต่อไปครับดูราชบุรีครับอันดับ8ก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี FC อันดับ11ราชันมังกรเนี่ยไม่แพ้ใครมา3นัดติดแล้วนะครับส่วนฉลามชนของทางโค้ชเตี้ยก็ฟอร์มยังไม่คงที่แต่ว่าเกมล่าสุดบุกแพ้เชียงรายแบบได้ใจสุดมันเลยครับ3-4ตัวจริงของราชบุรี 4-3-3 ประตูเป็นกำพลปฐมอัคคกุลคู่เซนเตอร์นะครับเป็นปวีตันทะเตมีจับคู่กับทางลุควูดแลนด์แบ็กซ้ายเกียรติศักดิ์เจมอุดมแบ็กขวาฟิลิปโรเลอร์คู่ตรงกลางนะครับกฤษณนนท์ศรีสุวรรณจับคู่กับปฐมชัยเสือสกุลมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นลอสเซมี่คาราบูเอและ3ประสานแดนหน้านะครับซ้ายสิทธิโชคกันหนูขวาเป็นซีเฟนรองจิลและก็ศูนย์หน้าตัวเป้าไซมอนเดียส่วนชลบุรีครับ 4-2-3-1 ประตูเป็นชดินแซ่เอีย4กองหลังนะครับแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็กขวานพดลคชพายุคู่เซนเตอร์กฤษดากาแมนจับคู่กับจูเนียร์เอลสตอร์ส่วนมิดฟิลด์เป็นสหรัฐสนธิสวัสดิ์จับคู่กับรังสรรค์วิรุณศรีสามประสานตัวรุกซ้ายเกิกฤทธิ์ทวีการขวาเป็นเศรษฐวุฒิวงศายและก็หน้าต่ำวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญหน้าเป้าเป็นเอริอันโดกอนซากาเกมที่จบ 0-0 ครับโดยนาทีที่ 90 ผู้ตัดสินสรายุทธจักเงินเนี่ยไปเช็ค VAR จากจังหวะที่สหรัฐสนธิสวัสดิ์ไปตัดฟาวล์ใส่ฟิลิปโรเลอร์ตอนแรกเนี่ยให้เหลืองครับพอดู VAR เสร็จเดินมายกเลิกใบเหลืองแล้วเปลี่ยนเป็นใบแดงครับไล่มิดฟิลด์ฉลามชนออกจากสนามไปราชบุรีก็เล่นในบ้านแต่ไม่ได้3แต้มและยิงไม่ได้ถือว่าแปลกตานะครับผิดธรรมชาติของราชันมังกรครับเพราะว่าเล่นในบ้านโอ้โหเปิดแรกสนุกและต้องมีสกอร์นะครับจะแพ้ชนะก็ว่าอีกเรื่องนึงจากนี้ก็ถือว่าถ้านะครับจะให้มันเนี่ยต้องคิดก้าวไปให้จบ1ใน5ครับโปรเจกต์ของราชันมังกรผมว่าเขาคิดว่าเขาต้องทำให้ได้แต่เวลาเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนก็ต้องวัดใจเกมต่อเกมว่าเขาจะวางหมากยังไงแต่แน่นอนนะครับก็พลาดไม่ได้อีกแล้วครับในช่วงที่เหลือต้องเก็บให้หมดส่วนชลบุรีไม่มีเรนาโตเคลิชแต่เกมรับวันนี้ช่วยกันได้ดีครับชนินช่วงหลังลงต่อเนื่องก็เซฟแบบลิงลมเลยครับบินกระโดดช่วยฉลามชนไม่ให้โดนยิงได้หลายครั้งนะครับ1แต้มเกมนี้ถือว่าตามเป้าทำให้มี30คะแนนเกมหน้าเปิดบ้านเจอกับ BG ปทุมก็ถือว่าสนุกแน่นอนสำหรับชลบุรีครับส่วนคู่สุดท้ายการท่าเรืออันดับ3เปิดบ้านพบกับแบงคอกยูไนเต็ดอันดับ5สิงห์เจ้าท่าต้องการ3แต้มเพื่อแซงบุรีรัมย์ขึ้นที่2แล้วก็ไปลุ้นพื้นที่ AFC Champions League ส่วนทีมเยือนแข้งเทพก็ต้องการพื้นที่ ACL เหมือนกันนะครับหลังจากเกมล่าสุดเนี่ยพลาดท่าเปิดบ้านแพ้ให้กับนครราชสีมาไปสุดมันเลยครับ2-3ท่าเรือระบบ 4-3-3 ประตูเป็นรัตนัยส่องแสงจันทร์4กองหลังแบ็กซ้ายเนี่ยจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมเป็นตัวจริงนะครับแบ็กขวานิติพงษ์เสลานนท์คู่เซนเตอร์ธนบูลเกษารัตน์จับคู่กับเอเลียสดอเลาะมิดฟิลด์3คนมีโกซุนกีศิวกรจักกุประสาทแล้วก็เซเคิลโซเรส3ประสานแดนบนครับซ้ายอดิศักดิ์ไกรสอนขวาเนี่ยเป็นประกรณ์เปรมพักแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าสตาร์ทด้วยยานิกโบลี่ครับส่วนแบงคอกยูไนเต็ด 4-3-3 เหมือนกันประตูเป็นไมเคิลฟาเคสกาดแบ็กซ้ายพีรพัฒน์โนชยาแบ็กขวาทริสตองโดคู่เซนเตอร์มานูเอลทอมเบียกับเอเวอร์ตันกอนซาเวสส่วน2กองกลางตัวรับฮาจิเมะโฮโซไกจับคู่กับวิสรุตอิมอุระตัวรุกเนี่ยเป็นสรวัตรเดชมิตรและ3ประสานแดนหน้าซ้ายปกเกล้าอนันต์ขวาเฮเบตี้เฟอร์นันเดสและก็ศูนย์หน้าเป็นณัฐวุฒิสุขสุ่มเกมเนี่ยสนุกครับคู่นี้นาที 43 นะครับช่วงท้ายครึ่งแรกเป็นท่าเรือครับได้ฟรีคิกประกรณ์นะครับก็เปิดเข้าไปกลางประตูจังหวะมันชุลมุนนะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นยานิกโบลี่ครับก็ได้จังหวะชาร์จลูกนี้เข้าไปนะครับ1-0ครับท่าเรือนำก่อนในช่วงครึ่งแรกจากนั้นครึ่งหลังเนี่ยเริ่มมาเร็วครับแข้งเทพตีเสมอสำเร็จนาที 52 แล้วเปิดลูกเตะมุมให้กับเอเวอร์ตันขึ้นโขกครับย้อนสอนไปที่เสาแรกนะครับไม่เหลือครับ1-1 จากนั้นท่าเรือมาได้จุดโทษครับเมื่อฮาจิเมะโฮโซไกกระแทกอดิศักดิ์ไกรสอนครับผู้ตัดสินเนี่ยมองเจตนาในการเล่นนะครับคือเห็นว่าโฮโซไกเนี่ยตัดสินใจเกรงตัวเพื่อกระแทกใส่อดิศักดิ์นะครับบังทางบอลเอาไว้ก็ไปเช็ค VAR แล้วชี้ให้เป็นจุดโทษคราวนี้โซเรสรับหน้าที่สังหารไม่พลาดครับท่าเรือกลับมานำอีกครั้งหนึ่ง2-1 นาที 69 ท้ายเกมก็สนุกนะครับโดยเฉพาะนาที 80 มีฟรีคิกครับเฮเบอร์ตี้ฉวยโอกาสเล่นเร็วครับผ่านบอลทะลุช่องให้กับพีรพัฒน์โนชชัยยาหลุดเข้าเขตโทษไปแล้วไปแตะหลบรัตนัยส่องแสงจันทร์คราวนี้ก็เสียจุดโทษคืนบ้างและเป็นเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับรับหน้าที่ยิงทีมเก่าครับสังหารคมกริบเลยตีเสมอ2-2 ช่วงที่เหลือก็พยายามบุกเข้าใส่กันเต็มที่แต่ว่าเวลามันก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับเลยจบด้วยการเจ้ากันไปสุดมัน2-2 เป็นเกมที่ถือว่าเข้มข้นนะครับแล้วท่าเรือนี้ก็ออกนำถึง2ครั้ง2คราแต่ว่าสิงห์เจ้าท่าถึงแม้จะเล่นดีโอกาสเยอะกว่าไม่สามารถที่จะเพิ่มสกอร์หนีห่างแล้วก็ปิดเกมได้ส่วนแบงคอกเนี่ยนะครับไม่มีวันเดอร์ลุยส์ก็ส่งผลต่อเกมรุกเยอะมากแต่ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับเพราะว่าแข้งเทพเนี่ยก็ยังมีทรงส่วนเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสก็แสบสันไม่ไว้หน้าใครครับกลับมาเยือนทีมเก่ายิ่งโหยิ่งกดดันยิ่งโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นพอยิงได้ก็ดีใจอย่างที่เห็นครับวิ่งแบมือแบบโหทำไมก่อนจะเอามือป้องหูขอเสียงหน่อยนะสนุกเลยครับแฟนบอลก็ทำหน้าที่ของตัวเองก็โหคืนใส่กันไปเป็นสีสันในสนามนักเตะเองก็ entertain ครับสรวัตรเดชมิตรเนี่ยยังมีท่ากวนตามสไตล์ก็ทำท่าทำทางเสยผมจนนิติพงษ์เสลานนท์นี่ก็หาจังหวะเอาคืนเหมือนกันนะครับแล้วมันเกิดขึ้นหลังจากสกอร์เนี่ยมันกำลังเข้มข้นเสมอกัน 2-2 แล้วต่างคนต่างเสยผมใส่กันนะครับกวนมาก็กวนกลับไม่โกงคืนครับซึ่งเหมือนจะจบแต่ว่าไปไปมามาเนี่ยมันดันมีดราม่าที่แย่งซีนจังหวะเสยผมของทั้งคู่นี่แหละครับ ก็คือโค้ชอู๊ด สราวุธ ตรีพันธ์กุนซือของการท่าเรือให้สัมภาษณ์สื่อในห้องแถลงข่าวนะครับตอนแรกก็มีคนบอกผมว่ามันมีประเด็นอยู่ผมก็ไม่เชื่อนะครับบอกให้ขอดูคลิปหน่อยสุดท้ายเนี่ยเพื่อนนักข่าวส่งมานะครับก็เป็นคลิปของคุณตู่ภูมาศเพื่อนผมนี่แหละเขาไปถ่ายมานะครับเพราะว่านักข่าวตอนที่ถ่ายเนี่ยรู้สึกจะมีไม่กี่ช่องหรอกผมก็ดูนะครับพอดูคลิปนี้เสร็จ ผมก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งเหมือนกัน คือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้สมาธิดูนะครับ มันเป็น12วินาทีที่ คุณไปดูดีกว่า
ก็ผมว่าเกมสนุกนะครับแต่วันนี้ต้องขอโทษด้วยว่า ผมคิดว่าถ้ายังอยู่เงี้ยวงการพังแน่นอนครับ ต้องเข้าใจด้วยนะว่า ฟุตบอลก็ลงทุนเป็นร้อยล้าน
คุณดูแล้วคุณเข้าใจใช่ไหมครับว่าเขาพูดถึงการทำงานของผู้ตัดสินคราวนี้การที่เข้ามาแล้วพูดแค่นี้ถามว่ามันผิดไหมก็เป็นสิทธิ์ของโค้ชนะครับเขาจะส่งใครมาก็ได้แต่เขาอยากมาพูดเองซึ่งเขาต้องการสื่อสารเท่านี้แหละครับ อย่างน้อยเข้ามาในห้องแล้วทำตามกฎแล้วก็เดินออกไป นี่คือสิ่งที่ผมก็เลยต้องโฟกัสเกมนี้ครับเพราะว่าผมเนี่ยไปดูเกมที่ลีโอสเตเดียมพอดีเนี่ยไปพากย์ฟุตบอลที3คู่ราชประชาก็เลยมีโอกาสดู BG ในช่วงครึ่งหลังไปด้วยแล้วก็เปิดเกมคู่ของท่าเรือเนี่ยดูเหมือนกันหลังจากที่เกม BG จบพอดีนะครับระหว่างทางกลับบ้านมาก็ดูระหว่างขับรถด้วยแล้วก็มาดูย้อนหลังสักรอบนึงนะครับดูแบบเร็วๆก็เป็นว่าเอาจริงๆนะครับจังหวะการทำงานของผู้ตัดสินเนี่ยนะครับก็ว่ากันตามตรงนะครับว่าถ้าเกิดจะแย่จริงๆเนี่ยมีเป่าต่ำกว่ามาตรฐานผมมองว่าเกมเมืองทองเสมอกับบุรีรัมย์เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นมากกว่านะครับคือผมดูอีกรอบหนึ่งในจังหวะฟาวล์เนี่ยนะครับก็จะหยุดดูเหมือนกันผมว่าเคลียร์หมดนะครับแล้วถ้าเกิดดูแบบย้อนหลังเต็มๆเนี่ยก็พยายามจะหาสิ่งที่มันผิดพลาดของผู้ตัดสินเพื่อหาจุดประสงค์ที่ทางโค้ชอู๊ดเนี่ยถึงกับหลุดแบบนั้นออกไป คือลูกจุดโทษเนี่ยนะครับที่แบงคอกได้ผมว่าก็เคลียร์ซึ่งเอาตรงๆนะครับจะแจกใบคาดโทษกับรัตนัยก็ยังได้เหมือนกันซึ่งก็ถือว่าท่าเรือเนี่ยก็เคราะห์ดีกับจังหวะนี้หรือจะไปมองจังหวะที่เฮเบตี้เนี่ยเล่นฟรีคิกเร็วซึ่งไม่ตรงจุด ผมก็มองว่าบอลมันก็นิ่งนะครับก็พยายามจะดูเหมือนกันแหละว่าคือมันมีบอลที่ไม่นิ่งมากกว่านี้อีกนะครับในเกมที่ตราดเจอกับบุรีรัมย์เมื่อปีก่อนก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับคือจังหวะนี้ผมว่ามันเล่นได้และเอาจริงๆนะครับตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกเนี่ยคือแข้งเทพเนี่ยส่งสัญญาณให้รู้แล้วว่าจะเล่นเร็วแบบนี้หลายครั้งเฮเบตี้เนี่ยเล่นมาก่อน2ครั้งแล้วนะครับแล้วลองดูดีๆทำต่อหน้าฝั่งซุ้มเจ้าบ้านของการท่าเรือก่อนจะมาสำเร็จครั้งที่3ในช่วงครึ่งหลังคราวนี้มันเป็นเรื่องของรายละเอียดเกมเล็กๆน้อยๆมันคือเรื่องของสมาธิแล้วท่าเรือเนี่ยจริงๆต้องเก๋าเกมพอก็ต้องกำชับนะครับว่ายังไงต้องยืนบังเพื่อ delay เกมไว้ก่อนไม่ใช่ไปเสียเวลาโวยวายกับผู้ตัดสินแล้วกลายเป็นว่าสมาธิของตัวเองเนี่ยหลุดไปเองหรืออาจจะย้อนไปอะจังหวะการฟาวล์ของโซเรสหนแรกที่มือไปโดนโฮโซไกแต่ผู้ตัดสินเนี่ยปล่อยให้เล่นต่อแล้วกลับมาเตือนแข้งชาวสเปนว่าเฮ้ยอย่าทำฟาวล์อีกนะจากนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นอีกนะครับคือโซเรสก็เสียท่ากับโฮโซไกอีกครั้งหนึ่งซึ่งแข้งญี่ปุ่นรายนี้ก็เจ้าเล่ห์ใช้เล่นเหมือนกันจะเรียกว่าเก๋าเกมหรือว่าอะไรก็ตามแต่ช็อตนี้เนี่ย ตั้งใจจะเรียกใบเหลืองให้กับโซเรสเต็มๆนะครับซึ่งผู้ตัดสินเนี่ยก็เตือนตั้งแต่ช็อตแรกแล้วนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าผู้ตัดสินไม่ work จริงๆเหมือนกรณีเกมที่เขามีการพูดถึงกันอย่างคู่ของเมืองทองกับบุรีรัมย์เมื่อวันเสาร์เนี่ยผมก็แนะนำเลยว่าก็ทำเรื่องไปถึงสมาคมเลยเหมือนที่เมืองทองเขาก็ทำนะครับก็ประท้วงไปตามเหตุการณ์จะได้ไม่ได้เนี่ยก็ว่ากันไปตามระเบียบแต่ว่าในกรณีคู่ของท่าเรือกับ BU เนี่ยผมสงสัยนะครับว่าทางโค้ชอู๊ดเนี่ยเป็นอะไรไม่มีใครบอกหรือว่าไม่มีใครพูดให้ฟังหรือเปล่านะครับว่าก่อนจะเข้าห้องแถลงข่าวเนี่ยจริงๆมันควรจะเช็คให้ชัวร์ก่อนเพราะว่าหลายจังหวะเนี่ยคือนักฟุตบอลผมว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยเขาก็รู้ว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิดในจังหวะไหนฟาวหรือไม่ฟาวในจังหวะไหนและมันไม่ใช่หนแรกนะครับเกมที่แพ้ BG เนี่ยวันนั้นทางโค้ชอู๊ดก็ให้สัมภาษณ์มั่นใจว่าไม่แฮนด์บอลซัวเรสและก็ทิ้งท้ายว่าอยากให้ยกระดับการพัฒนาวงการผู้ตัดสินแต่ใครที่ดูการถ่ายทอดสดก็จะเห็นว่ามันดูย้อนหลังได้ นะครับทั้งเรื่องของ VAR หรือแม้แต่คนที่อยู่ในสนามเนี่ยผมก็เห็นนะครับมันก็มีภาพในการถ่ายทอดสดว่ามีจังหวะที่แฟนบอลเขาก็เปิดพวกแอปพลิเคชันหรือว่าเปิดดูออนไลน์เพื่อเช็คภาพช้าต่างๆเวลาผมไปสนามผมก็เปิดแบบนั้นเหมือนกันเป็นการ double check นะครับในการทำงานจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันตรงไหมที่ผู้ตัดสินตัดสินออกไปแล้วในมุมของคนดูในสนามกับมุมของคนดูถ่ายทอดสดเนี่ยมันเห็นอะไรที่มันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรผมมองว่าอันเนี้ยคือเรื่องของสมาธิแล้วก็สตินะครับซึ่งโค้ชอู๊ดเนี่ยเป็นคนหนุ่มที่มีฝีมือผมยังย้ำอีกครั้งนะครับไม่งั้นจบ pro license ไม่ได้แล้วคะแนนดีด้วยเอาเป็นว่ามันอาจจะไม่เหมือนช่วงเวลาที่ชนะ10เกมรวดฟุตบอลชนะอะไรมันก็ดีไปหมดงานกุนซือเนี่ยมันมีความกดดันมากจริงๆและผมเข้าใจว่าจุดที่อยู่มันเป็นจุดที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของทางโค้ชอู๊ดเหมือนกันกับช่วงที่ผ่านมาแต่วันนี้มันก็ยังไม่ได้แย่นะครับและผมเข้าใจว่าการที่คนเรามันจะจิตหลุดสติแตกมันมีความเป็นไปได้หมดแต่สุดท้ายให้ยึดถือเสมอว่าคุณยังเป็นคนมีฝีมือผมเน้นย้ำอีกครั้งแล้วสถิติหลังเกมตัวเลขออกมาไม่ได้เป็นรองนะครับการท่าเรือถึงแม้ว่าโอกาสจะจบน้อยกว่า12-16 ครั้งแต่ยิงเข้ากรอบไม่หนีกันนะครับการท่าเรือยิงเข้ากรอบ5 BU ยิงเข้ากรอบ6และวิธีการตัดบอลตรงกลางหรือว่าด้านข้างท่าเรือก็เหนือกว่าชัดเจนครับ12-5 ครั้งแต่มันเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้เท่านั้นเองครับซึ่งเป็นเรื่องของจังหวะปัญหาพื้นที่สุดท้ายในเกมวันนี้มุมของผมนะครับคู่นี้ผู้ตัดสินยังอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักแต่เอาเป็นว่าสู้ๆให้กำลังใจนะครับคืออยากให้นิ่งแล้วก็ให้สู้กว่านี้เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่ได้เสียหายครับถึงแม้จะแซงบุรีรัมย์ไม่ได้แต่คุณอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นเกมใหญ่ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยก็ปิดเกมกับเมืองทองไม่ได้แล้วคุณเองปิดเกมกับ BU ไม่ได้มันก็เป็นสถานการณ์ที่สามารถเข้าใจได้ในสัปดาห์นี้ก็ไปสู้กันใหม่ในช่วงกลางสัปดาห์ภารกิจเนี่ยยังไม่จบอยู่บนหลังสิงห์ใจต้องนิ่งครับเพราะไม่งั้นสิงห์จะกินคุณเองและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับอย่าลืมติดตามกันได้และผมเน้นย้ำนะครับนัดที่26เดี๋ยวก็จะมีทีมยอดเยี่ยมนะครับลงใน Facebook ให้ดูว่าผู้เล่นคนไหนที่น่าติดตามกันบ้างจากฟอร์มนัดที่ผ่านมารวมถึง โบนัสโค้ดครับเดี๋ยวแจกกันใน Facebook นะครับอีก1สัปดาห์นะครับก็จะให้เปลี่ยนตัวได้5คนเพื่อจัดทีมเล่นนัดที่26ต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปก็เป็นช่วงเวลาหลังเกมของนัดที่16ก็สรุปให้ฟังกัน3วันอังคารพุธพฤหัสนะครับก็จะเตะอังคาร2วันพุธนะฮะ4คู่วันพฤหัส2คู่ก็ติดตามกันได้เจอกันที่สนามก็ทักทายกันได้นะครับเหมือนผมไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หลายคนเข้ามาทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองฟุตบอลกันขอบคุณมากนะครับที่ทำให้เรามีไอเดียเวลาไปดูเกมเนี่ยผมชอบพูดคุยกับแฟนบอลเพราะว่าเขาไปสนามบ่อยกว่าเราเขาอยู่กับทีมเดิมๆบ่อยกว่าเราเพราะเขาเชียร์ทีมนั้นมาตลอดเวลายังไงนะครับเดี๋ยวสนุกแน่ๆสำหรับเกมที่เหลืออยู่ถึงแม้ว่าจะรู้แชมป์ด้านบนไปแล้วอันดับ2อันดับ3ลุ้นกันมันท้ายตารางรับรองครับเดี๋ยวคุณได้เช็คกันสนุกแน่ทั้งเรื่องของ head to head ประตูได้เสียหลังจากนี้ก็วัดกันไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องทางของ Facebook และ YouTube กด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีครับ